RCF ปะทะ Yamaha ใครเจ๋งกว่า ไปดูกันเลย วันนี้เราอยู่กับมิกเซอร์สองรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือ RCF F สิบ XR และ Yamaha MG สิบ X นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยเป็น mix รุ่นเล็กนะครับ รุ่นล่างที่เหมาะกับคนที่ใช้ไมค์จำนวนไม่เยอะนะครับ งานไม่ค่อยใหญ่มาก อย่างเช่นพวกร้องคาราโอเกะในบ้าน หรืองานออกบูธนะครับ งานประชาสัมพันธ์เล็กๆอะไรเงี้ย mix ขนาดเล็กก็คล่องตัวดีนะครับ โดยราคาค่าตัวของทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะอยู่ไล่ๆเลี่ยกันนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ RCF ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่ Yamaha MG สิบ X เนี่ยจะอยู่ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งราคาถูกกว่ากันมากพอสมควรเนาะประมาณ สามพัน แต่ที่จริงแล้ว Yamaha จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็น MG สิบ XU นะครับ ซึ่งจะมี ยู เอส บี Interface ซึ่งราคามันก็จะไล่เลี่ยกันกับ RCF นะครับ หลายๆคนก็คงอยากจะรู้ว่าทั้งสองตัวเนี่ยมีเสียงต่างกันไหม เพราะว่า mix แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันเล็กน้อย เท่าที่ผมลองฟังลองทดสอบดูแล้วเนี่ย ทางฝั่ง RCF นะครับจะได้ความกระชับนะครับ แล้วความหนาแน่นเนี่ยมากกว่า แต่ทางฝั่ง Yamaha เนี่ยจะได้ความโปร่งสบาย ความพลิ้วนะครับ ฟังสบาย เดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อกัน เดี๋ยวลองไปฟังกันเลยครับผม
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่งหวานบาดอุราต้องตาติดตรึงตากลมเอวกลึงคิดถึงแต่ตาวันวาน
เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลมพี่สะอื้นฝืนระทมกล้ำกลืนฝืนคมใจเหงาขลุ่ยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้าฟังเสียงริ่งเรียนร้าวพี่ยิ่งเศร้าไม่ไหว
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่งหวานบาดอุราต้องตาติดตรึงตากลมเอวกลึงคิดถึงแต่ตาวันวาน
เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลมพี่สะอื้นฝืนระทมกล้ำกลืนฝืนคมใจเหงาขลุ่ยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีนร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
มาอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่หลายๆคนต้องสงสัยแน่ๆแหละว่าเอฟเฟกต์ตัวไหนดีกว่ากันนะครับเรื่องเอฟเฟกต์เนี่ยแล้วแต่คนชอบแล้วกันผมพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์สองตัวนี้มีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับเริ่มกันที่ Yamaha ก่อน Yamaha จะมีเอฟเฟกต์ที่สามารถเลือกได้ ยี่สิบสี่ แบบนะครับไม่ใช่แค่ Reverb ไม่ใช่แค่ Echo อย่างเดียวมันจะมีพวก Modulation มีพวก Pitch Change หรือว่าพวกปรับความถี่อะไรงี้ด้วยเนาะและแต่ละความถี่เนี่ยก็สามารถปรับค่าพารามิเตอร์แยกได้อีกว่าจะเอาก้องมากก้องน้อยอะไรเงี้ยซึ่งเรามาดูทางฝั่ง อาร์ ซี เอฟ นะครับ อาร์ ซี เอฟ จะมีให้เลือกแค่ สิบหก แบบเท่านั้นและไม่สามารถปรับพารามิเตอร์ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกการปรับเอฟเฟกต์เนี่ยของ Yamaha ก็จะมีเยอะกว่ามีความเป็นไปได้เยอะกว่านะครับในการใช้งานแนวเสียงของเอฟเฟกต์เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยก็เป็นคนละแนวกันโดยที่ Yamaha เนี่ยเขาได้เอฟเฟกต์แบบ เอส พี เอ็กซ์ เนาะ เอส พี เอ็กซ์ เนี่ยใครๆก็รู้จักกันดีในนามของ Rack Effect แยกของ Yamaha เนี่ยเพราะว่าเขาให้เสียงที่ค่อนข้างที่จะใสนะครับกังวานนะครับกว้างนะครับผมแต่เอฟเฟกต์ของ อาร์ ซี เอฟ เนี่ยจะออกแนวแบบชัดๆหน่อยนะครับผมไม่ได้ฟุ้งไม่ได้กระจายอะไรมากนะครับไม่ได้กว้างเท่า Yamaha เดี๋ยวลองไปฟังคลิปทดสอบตัวอย่างเสียงเอฟเฟกต์กันเลยครับ
ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอยมองโอ้ น้องคิดถึง พี่บ้างหรือเปล่า โอ้ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงาไม่อยากจะแบกรัก เรากลับไปให้เขา นินทา ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอยมองโอ้ น้องคิดถึง พี่บ้างหรือเปล่า โอ้ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรัก เรากลับไปให้เขา นิน ทา ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอยมองโอ้ น้องคิดถึง พี่บ้างหรือเปล่า โอ้ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงาไม่อยากจะแบกรัก เรากลับไปให้เขา นินทา ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอยมองโอ น้องคิดถึง พี่บ้างหรือเปล่า โอ้ ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรัก เรากลับไปให้เขา นินทา
สองหัวข้อหลักผ่านไปแล้วนะครับ ทั้งเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องเอฟเฟกต์หัวข้อต่อมาก็คือเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานแล้วล่ะ บอกก่อนเลยว่า สอง ตัวนี้เนี่ยใช้งานแทนกันได้ไม่มีปัญหาเลยครับ ทั้งจำนวน Input แล้วก็ความสามารถในการทำงานต่างๆครับจะมีต่างกันหลักๆ อยู่แค่ประมาณ สองถึงสาม ข้อครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ข้อแตกต่างแรกนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญและก็น่าสนใจก็คือเรื่องของ Input Impedance นะครับหรือว่าความต้านทานในขาเข้า หรือว่าเนี่ยไอช่องเสียบไมค์เนี่ยช่องเสียบขาเข้าทั้งหลายเนี่ยมันมีความต้านทานของมันนะครับ และความต้านทานของ mix สองตัวนี้ก็จะไม่เท่ากันด้วย โดยหลักการแล้วนะครับ การที่มี Input Impedance มากกว่าเนี่ยสัญญาณมันจะ drop น้อยกว่านะครับโวลต์มันจะ drop น้อยกว่า พูดง่ายๆ ซึ่ง RCF เนี่ยจะมีมากกว่า Yamaha นะครับ RCF จะมี Input Impedance อยู่ที่ สิบสี่ กิโลโอห์มนะครับสำหรับช่องไมค์ Yamaha เนี่ยจะมีอยู่ สาม กิโลโอห์มถามว่าไอ้ความต่าง สอง อันเนี้ยมันส่งผลมากน้อยแค่ไหน คือมันมันแทบจะน้อยมากครับผมสำหรับการใช้ไมค์ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ความต้านทานในฝั่ง Input ของ Line Level ของทั้ง สอง ตัวเนี่ยก็ต่างกันนิดนึง โดยที่ RCF เนี่ยจะมี ยี่สิบเอ็ด กิโลโอห์มแล้วก็ Yamaha จะมี สิบ กิโลโอห์มนะครับ อีกข้อแตกต่างหนึ่งก็คือเรื่องของ EQ นะครับ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยมี EQ มา สาม band ทั้งคู่ แต่แตกต่างกันที่ band ที่เป็นตรงกลางครับ ก็คือ EQ เสียงกลางเนี่ยมันจะมีความถี่ที่เขากำหนดไว้ไม่เท่ากันนะครับ โดยที่ RCF เนี่ยเวลา EQ เสียงกลางขึ้นไปเนี่ยเขาจะบวกย่านความถี่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์แต่ถ้าเกิดเป็น Yamaha เนี่ยเขาจะบวกความถี่ย่านเสียงกลางอยู่ที่ความถี่ สองจุดห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับหรือว่า สองพันห้าร้อย เฮิรตซ์นั่นแหละ มาที่ข้อสุดท้ายนะครับที่เป็นความแตกต่างทางด้านเทคนิคที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความแรงสัญญาณ Output นะครับก็คือไอช่องเนี่ย XLR out หรือว่า Output ต่างๆนะครับมันมีความแรงไม่เท่ากันระหว่าง mix สองรุ่นนี้นะครับโดยที่ RCF เนี่ยจะมีความแรงอยู่ที่ ยี่สิบแปด dBu นะครับผม Yamaha จะมีความแรงสัญญาณ Output อยู่ที่ ยี่สิบสี่ dBu ซึ่ง ยี่สิบสี่ dBu เนี่ยก็เป็นมาตรฐานและที่ค่อนข้างที่จะสูงมากและสำหรับ Output Mixer นะครับแต่การที่ Mixer Output แรงก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วเหมือนกับการที่มี Power Amp แรงนั่นแหละโดยความแรงสัญญาณ Output เนี่ยมันอาจจะส่งผลถึงเรื่องของ noise ในระบบที่จะน้อยลงด้วย ถ้าเกิดเราสามารถขับสัญญาณออกไปได้แรงๆนะครับเพราะมันจะไม่ต้องขยายเยอะในภายหลังนั่นเอง แล้วก็ความแตกต่างอีกเล็กๆ น้อยๆเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยอย่างเช่นช่อง Input นะครับช่อง Input ของ RCF เนี่ยจะเป็น XLR แยกกับตัว Jack ที เอส ที อาร์ เอส นะครับแต่ตัว Yamaha เนี่ยก็จะเป็น Combo Jack ไปเลยแบบนี้นะครับจะสังเกตว่า มันมี สี่ ไมค์เหมือนกันก็จริงนะครับผมแต่ RCF เนี่ยช่องที่ สามทับสี่ ห้าทับหกเนี่ยมันจะมีลายสเตอริโอพ่วงมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเสียบไมค์สองช่องหลังเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะใช้ stereo channel in ตรงนี้ได้ แต่ก็จะเหลือ stereo channel in เนี่ยสองช่องหลังนะครับมองกลับกันครับมาทาง Yamaha เนี่ยจะไม่มีช่อง stereo in ที่ใช้ร่วมกับ XLR เลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะได้ Channel เต็มๆมากกว่าก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยมันจะมีสาม stereo in อยู่ทางด้านหลัง แล้วก็มีสี่ Channel ไมค์ให้เต็มๆเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ตัว gain ของทั้งสอง mix นิดนึงนะครับ gain ตัวนี้จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะครับแต่ gain ของ Yamaha เนี่ยจะมีอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีอยู่สี่ knob นั่นเองนะครับผมในกรณีที่เราใช้สัญญาณ line level เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเร่ง gain อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น Yamaha ก็เลยไม่ได้ใส่มาให้ แต่ตัว RCF เนี่ยเขาก็มีช่องไมค์มาด้วยนะครับบางทีเขาก็อาจจะต้องเร่ง gain ในช่องที่เป็นสเตอริโอด้วยนะครับมีไว้ก็ได้เปรียบมากกว่า อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันนอกจาก gain knob แล้วเนี่ยก็คือ fader knob RCF เขาจะมีให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก knob นะครับผมโดยที่ Yamaha จะมีให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด knob นะครับผมก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับหก knob กับเจ็ด knob เนี่ยก็คือตาม channel ที่เขามีมาให้เลย โดยที่ RCF เนี่ยเขาพ่วง channel stereo เข้ากับ mono ไปไว้บาง channel แล้วตัว knob เนี่ยมันก็จะน้อยลง แต่ Yamaha เนี่ยก็จะมีแยกให้ใช้ชัดเจนแต่ละช่องเลยก็ไม่ได้มีพ่วงกันเนาะตัว main knob ของ Yamaha ก็จะมีให้ใช้เยอะกว่า แถมอีกนิดนึงเรื่องของคอมเพรสเซอร์ของทั้ง สอง ตัวนี้นะครับไม่ใช่ mix รุ่นเล็กทุกตัวจะมีคอมเพรสเซอร์มาให้เนาะคอมเพรสเซอร์นี่คือตัวบีบอัดสัญญาณเสียงกดสัญญาณเสียงนั่นแหละเวลาที่เราตะโกนปุ๊บมันจะได้ลดสัญญาณให้มันเบาลงมา หรือว่าใครที่พูดเบาๆ มันจะ make สัญญาณขึ้นไปให้มันดังขึ้น โดยที่ทั้ง สอง ตัวนี้ก็จะมีคอมเพรสเซอร์มาให้ สอง ช่องนะครับช่อง หนึ่ง กับช่องสองเนี่ยเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่คอมเพรสเซอร์ของ Yamaha จะค่อนข้างหนักมือกว่านิดนึงนะครับถ้าเกิดเร่ง gain เท่าๆกันเนี่ยเวลาที่เราปรับ Yamaha ไปนิดนึงเนี่ยจะรู้สึกแล้วว่ามันมันกดสัญญาณเยอะนะครับผมเร่งสุดนี่คือโคตรกดเลยนะครับบีบสัญญาณแบบสุดๆ แต่ RCF เนี่ยเขาให้คอมเพรสเซอร์ที่ไม่ค่อยกดเยอะต่อให้เราปรับสุดนะครับยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกดมากเท่าไหร่นะครับแตกต่างกับ Yamaha นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีความแตกต่างกันนะครับก็คือเรื่องของปุ่ม pad นะครับโดยที่ระยะ gain ของมิกเซอร์ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยจะไม่เท่ากันอยู่แล้วล่ะอันนี้บิดสุดเนี่ยจะได้ลบหก ดี บี ถ้าเกิดกด pad แล้วก็บวก ยี่สิบ ดี บี แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ยลดลงเนี่ยจะได้ศูนย์ ดี บี นะครับผมก็ในกรณีที่มีสัญญาณที่มีความแรงมากๆมาเนี่ยตัว RCF เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะแตกแล้วก็แก้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มกด pad นะครับแต่ตัวนี้มีกด pad ลบยี่สิบหก ดี บี นะครับก็สามารถทำให้ gain มันลดลงไปได้ถึงลบหก ดี บี นั่นเอง โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับการเทียบนะครับระหว่าง สอง รุ่นนี้ RCF เอฟ สิบ XR แล้วก็ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ นะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยการที่จะเลือก mix ทั้ง สอง ตัวนี้ก็ให้พิจารณาจากความแตกต่างของเอฟเฟกต์ละกัน ถ้าเกิดใครอยากได้เอฟเฟกต์แบบหวานๆนะครับก็ให้ไปทาง Yamaha นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้น้ำเสียงที่ค่อนข้างกระชับ มีความหนา นวลก็ให้มาทาง อาร์ ซี เอฟ อาร์ ซี เอฟ เนี่ยก็จะมีข้อได้เปรียบเรื่องของสัญญาณ Input สัญญาณ Output นะครับทางเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะดีกว่านั่นเอง ก็สำหรับใครที่สนใจ mix สองตัวนี้นะครับก็ทักมาที่เพจของเราได้อีกเช่นเคยนะครับผมยินดีที่จะให้คำปรึกษากับทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ เอ ที ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel เอ ที อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ เอ ที และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที